นื่อย
สวัสดีค่ะ
เจอกัน
คลิปนี้ก็สร้างทำเพื่อตอบแทน เอฟ ซี ที่เขาให้มีมีคำถามมาฮะอะไรอ่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอะไรอ่ะอ๋อจากร้านช่วงละเหลือศูนย์ดอกโป้งแล้วแหละ
โป้งแล้วนะ
จริงๆจะโป้งแล้วนะจริงๆอ่ะเอาเข้าเรื่องสีดอก
เออ เออ
ไม่โป้งหรอกก็แกล้งงั้นแหละจริงๆใครรัก เอฟ ซี จะตายทุกคน
นี่เห็น เอฟ ซี เขาเขาบอกมาว่าไงนะเรื่องเรื่องอะไร
อ๋อคือว่าเขาพูดถามว่าค่าใช้จ่ายภูเก็ตเป็นยังไงแพงไหม
โอ้โห
ค่าครอง
คะ
อ่ะดู
ชีพ
ค่าครองชีพ
ดูก่อน
<laughs> อ่ะดูดูก่อน
อ่ะเอาพูดง่ายๆนะถ้าคนต่างจังหวัดมาอยู่ภูเก็ต
อ่ะมาวันแรกเดินมาปุ๊บมาสั่งข้าวกล่องหนึ่งหนึ่ง
เออมาสั่งข้าวอ่ะเอาเอาราคาข้าวเลยกว่า
เออ
standard ที่ห้าสิบบาท
อืม
ก๋วยเตี๋ยว standard ที่ห้าสิบบาท
สิบบาท
มอไซค์รับจ้างอะไรอีกบอกสิ
มอไซค์ห้าสิบ
หก หกสิบไม่มีห้าสิบหนูขึ้นหกสิบตลอด
ถูก
หรอ
ก็สตาร์ทสี่สิบห้าสิบอยู่แล้วแต่ไกลใกล้คือถ้าบ้านเรายี่สิบอ่ะภูเก็ตก็หกสิบอะค่ามอไซค์อ่ะ
พี่เอ๋ อืม อ๋อใช่
ก็ฉันกลับไปบ้านนะที่เชียงใหม่อ่ะข้าวข้าวราดไข่ดาวอ่ะข้างบ้านอ่ะ
อืม
อืม
ก็ยังยี่ห้าสามสิบอยู่นะ
เออแต่ที่นี่มันไม่
แต่แต่บ้านฉันสามห้า
ที่นี่หกสิบ
บ้านฉันสามห้า
อืม
ที่นี่หกสิบเจ็ดสิบ
บ้านหนูยังมีข้าวจานละยี่สิบอยู่ถูกแล้วก็ไข่ดาวก็
อืม
แล้วไอ้ค่าข้าวไม่เป็นไรค่าห้องดีกว่าไหมหนู
ยี่สิบห้าบาท เออค่าห้อง
ค่าห้องเดือนละแปดพันค่ะห้องเช่า
คือห้อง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 เช่าเล็กๆห้องเช่าเล็กๆที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบหกพัน
ใช่ ห้อง
ขนาดห้าคูณสี่เมตรขนาดยี่สิบตารางเมตรคือว่ายาวห้า
อืม
อืม
หน้าหน้าสี่
ใช่
อืม
แปดพันนะนี่คือห้องพัดลมไม่มีแอร์นะถ้ามีแอร์ก็อีกราคาหนึ่ง
ต่อ อืม
ส้มตำสตาร์ทที่ห้าสิบเช่นกัน
อ่า
ใช่
ดังนั้นก็คือว่าแต่จริงๆแล้วภูเก็ตมันเป็นเมืองทองนะมันเป็นเมืองสำหรับการขุดราย
เป็นเมืองทอง
ใช่
ได้จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะไปยืนจับจุดถูกหรือว่าไม่ถูกแค่นั้นเอง
ใช
ใช่
นะฮะเออเพราะว่า
่ เพราะเพราะว่าค่าค่าครองชีพมันสูงด้วยไง
นี่แก นี่ฉันไม่ได้เมาส์นะ
อืม
เอ่อคนขับรถแท็กซี่แต่ฉันไม่บอกเป็นใครอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยคนขับรถแท็กซี่
มาแล้วกองนี้เราแล้วนะ
คนคนขับรถแท็กซี่เนี่ยวันนั้นฉันไปกดเงินที่ตู้เอที
อืมอืม
เอ็มแห่งหนึ่งฉันกดหลังเขา
อ่า
เออ
เชื่อป่ะเงินในบัญชีมีล้านกว่าบาท
แท็กซี่ใช่ไหมพี่
จ้ะ นี่เห็นกับตาฉันก็เลยคิดว่าโอ้โหมันก็ไม่แปลกเลยนะว่าเป็นเมืองขุดทองหรือเปล่าเป็นเมือง
ตุ่นเหรอ
อืม
ขุดทองจริงๆในตรงนี้
อ่า แต่คนภูเก็ตเขาบอกเลยว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทองเยอะ
ใช่ผ้าคีริ้วห่อทองเยอะคนภูเก็ตมีเงินเยอะมาก
อืม
ก็
แต่เขาจะแต่งตัวโทรมๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถูกเออพี่เอกก็ค่าแท็กซี่จากนี่ไป airport เท่าไหร่แปด
แปดร้อย
แปดร้อย
ร้อยค่ะ
อืมครับ
ซึ่ง จากกรุงเทพสุวรรณภูมิสองร้อยยี่สิบ
ใช่
เต็มที่ไกลๆก็สองร้อยห้าสิบ
หนู หนูเออหนู
พูดถูกไหม
กี่กิโลจากจากจากป่าตองมาไปเอ่อสนามบินก็ประมาณสี่สิบห้าสี่สี่สิบห้ากิโล
นั่ง หนูวันนั้นหนูนั่งจากหมอชิดมารังสิตก็เท่าไหร่เองไม่กี่ร้อยเองพี่เอ๋
ไม่มันถูกก็เราไปกินกับข้าวกรุงเทพเห็นไหมล่ะกับข้าวกรุงเทพคือถูกมาก
อืม
ใช่
แต่มาภูเก็ตแพงเพราะแต่เราเข้าใจว่ามันมันเป็นเมืองท่องเที่ยวทุกอย่างคือแพงหมด
ใช่ราคานักท่องเที่ยวคือเขาขายราคานักท่องเที่ยวจริงๆ
ราคา
ไม่ต้อง
นะพี่เอ๋
ราคานักท่องเที่ยวไม่ไม่ไม่ถ้าใครอยากอยากมาทำงานภูเก็ต
ไม่ก็
อ่ะเอาแม็กดีกว่า
เนี่ย ขอขอแนะนำจะต้องเป็นอาชีพที่ว่าไม่ใช่อาชีพหนึ่งออฟฟิศ
เออไม่ใช่
สองเป็นอาชีพแบบว่าอะไรไงถ้าเป็นพวก เอ่อรายได้โดยตรงจากนักท่องเที่ยวจะได้เยอะนะเธอเนาะ
ใช่
ใช่
ประมาณอาอาชีพบริการกับนักท่องเที่ยวจะได้เยอะ
ไกด์เป็นไกด์อะไร
ใช่
เป็นอะไรจะได้เยอะตรง
เงี้ยเนาะ
ไม่
นี้ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำนะ
คือ เอาง่ายๆอ่ะแค่ปะอยู่ป่าป่าตองกันในเมืองราคาไม่เท่ากันเลย
เออไม่เท่ากันไม่เท่ากันจริงๆใช่ที่ลงลงเข่าไปแค่ลงเข่าไปก็
เราเคยรีวิวแล้วเรื่องราคาแม็กราคา เปลี่ยนราคาแล้ว
ใช่แต่ว่าไม่ว่าจะทำงานที่ไหนเนาะไม่ว่าจังหวัด
ใช่
ใช่อาเอจบเลยคลิปนี้
อะไรเนาะ ก็ขอให้มีความอดทนและการจับจุด ยุด
ค่อยไปเจอ
จับจุดยุทธศาสตร์ให้เจอ
เออ
ไปเจอสิบแปดบวก
จับจุดไคลแม็กซ์ให้เจอว่าเราจะไปตักตวงตรงไหนได้นะฮะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ความขยันความอดทนความซื่อสัตย์อย่างเดียวเราต้องมีสมอง
อืม
เราต้องมี great idea เราต้องมีไอเดียที่ดี
อุ้ยอุ้ยมาแล้วลง
ในการที่จะเอ่อ จะทำอะไรต่างๆนะฮะยังไงขอเอ่อยังไงอะยังไงขอให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพต่างๆละกันนะคะโอเคค่ะ
อืม แต่ สวัสดี
ค่ะ
จบคลิป
ค่ะ
เจอสิบแปดบวก
แค่นี้เดี๋ยวเจอสิบแปดบวกนะคะสวัสดีค่ะ